ผู้บ่าวพ่วงข้างอ้างว้างสุดเหลือคณา แอบฮักผู้สาวแม่ค้า แต่ว่าพ่อเพิ่นกีดกัน บ่ให้ลูกสาวคบกับผู้ชายแบบนั้น ต้องระดับผู้พัน เพิ่นมักลูกเขยมีสี อ้ายคนบ่มี พอส่ำนี้ผู้ชายขายน้ำพ่วงข้างอาศัยเต็มลำหัวสักขมำขายสี่แพ็คร้อย บืนเนินขึ้นเขา ไปส่งฮอดผาน้ำย้อย แม่ค้าเนื้อกลอย นั่งคอยอยู่ทางขึ้นเขา